Kaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
สวัสดีครับ วันนี้ Kaset 5G podcast เรามาอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่สวนสร้างชีวิตอำเภอวังทองนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวนเนี้ยเขาชื่อนี้จริงๆนะครับถ้าอยากรู้ว่าทำไมสวนเนี้ยเขาตั้งชื่ออย่างนี้ เราไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยนะครับน้องใบเตยจุฬาวรรณสวัสดีครับทำไมถึงตั้งชื่อว่า
สวนสร้างชีวิตค่ะ
ทำไมต้องตั้งชื่อนี้เพราะว่าปกติพี่เห็นนะไปสัมภาษณ์เกษตรกรมาทั่วประเทศเลยเนี่ยส่วนใหญ่เอาชื่อตัวเองชื่อพ่อชื่อแม่มาตั้งทำไมเป็นสวนสร้างชีวิต
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเริ่มแรกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยหนูไม่ได้เป็นชาวสวน
อ้าว
มาตั้งแต่แรกนะคะ
ครับ
เดิมทีเนี่ยหนูเรียนจบจากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์
อ๋อม.พะเยาครับ
ใช่ค่ะ พอจบเรียนจบปุ๊บก็ทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ครับ
จนมาถึงประมาณปีพ.ศ. 2560 ชวนกันกับแฟนว่าเริ่มกลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
มาดูว่าที่บ้านเราอะค่ะ พอที่จะประกอบอาชีพอะไรบ้าง
อืม
พอพ่อแม่เราเนี่ยทำสวน
ครับ
ในสวนของพ่อแม่ของแฟนนะคะทำสวนมะขาม
อืม
อยากที่จะมาต่อยอด อยากที่จะมาช่วย
อืม
ทางบ้านก็เลยชวนกันมาทำสวน
ครับ
พอทำสวนมะขามไปขายผลผลิต
อืม
ซึ่งเป็นมะขามหวาน
ครับ
ได้มูลค่าเยอะ
อืม
พอสมควรเราก็รู้สึกว่า เราอยากที่จะทำสวนบ้าง อยากที่จะขายผลผลิตแบบนี้
ครับ
ค่ะ พอขายมะขามจนหมดฤดูกาลแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราเกิดเวลาว่าง
ครับ
ณตรงนั้น
อืม
นะคะเผอิญว่าเรามีรถกระบะ1คัน เราก็เลยชวนกันว่าในช่วงที่
อืม
นอกฤดูมะขามที่เราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็เอารถกระบะนั่นนะคะไปเหมาผักกะหล่ำปี
ครับ อืม อืม
ผักกาดขาวอะไรพวกนี้ค่ะที่ภูทับเบิก
อา บนภูทับเบิก
ใช่ค่ะณตอนนั้นเนี่ยไปกู้เงินจากแบงก์มา
ครับ อะฮะเสี่ยง
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
หอบเงินจากแบงก์มาเลยไปลงทุนเหมาผักที่ภูทับเบิก
กล้าหาญนะเนี่ยกล้าหาญ <chuckles> แล้วไปเหมาแล้วยังไงต่อ
พอไปเหมามาปุ๊บเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ในเรื่องของการเหมาผักขาย
ครับ โอ๊ยก็เพิ่งมาทำสวนมะขามหวานแล้วจะไปเหมา <chuckles> กะหล่ำบนภูทับเบิกอ้าวต่อครับ
พอไปเหมามาปุ๊บเนี่ยตัดเสร็จก็มีในส่วนของค่าจ้างแรงงานค่าขน
เออใช่
ลงมาขายอีก
ต้นทุนมันมีอยู่แล้วอา
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยเหมาอยู่กิโลกรัมละ4บาท
อา
พอเอามาขายปุ๊บมาถึงตลาดผักข้างล่างปุ๊บ
<chuckles> เออ
เหลือ3 บาท2บาท
เฮ้ย พี่วิเคราะห์ออกเลยว่าโดนแน่ๆ
ขาดทุนปุ๊บ ณตอนนั้นเนี่ย2 เดือนระยะเวลา2 เดือนที่เราทำอาชีพเหมาผัก
ครับ
เราขาดทุนอยู่ที่ประมาณ300,000กว่าบาท
นานด้วยความที่ไม่มีความเชี่ยวชาญไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเหมาผักโดนไป300,000 กว่าต่อ
<chuckles> ค่ะ 300,000หายไปในพริบตา
อืม
แล้วเราก็มาตั้งสติกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงดี
อืม อืม
พอเราเหมาผักเสร็จเนี่ยมันก็จะประจวบเหมาะกับจะเริ่มต้นฤดูมะขามใหม่
อืมอืม
เริ่มต้นปีใหม่ของมะขาม
อืม
ไป เขาเรียกว่ารับเหมามะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักดิบเพื่อที่จะเอามาทำมะขามแช่อิ่ม
อ่ะ อ๋อนอกจากเป็นมะขามหวานแล้วจะไปเหมามะขามเปรี้ยวยักษ์
ใช่ค่ะ
มาแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้แปรรูปเราไปตัดฝักดิบมาเลย
อืม แล้วมาทำอะไร
เอาส่งเข้าโรงงานค่ะ
อืม
ตัดฝักดิบส่งเข้าโรงงานเป็นกิโล
อืม
ในตอนนั้นน่ะ1 เดือนเราหารายได้ได้อยู่ที่470,000กว่าบาท
อืม เดือนนึงนะ
จำได้เลยเพราะว่าทำบัญชีทุกครั้ง
โอ้ อืม
จำได้เลยพอได้เงิน400,000กว่าบาท เอาเงิน400,000นั่นแหละค่ะไปคืนแบงค์ใช้หนี้เลย
ใช้หนี้เลยใช้หนี้ <laughs>
โล่งใจเลย
ที่โดนไป300,000กว่า
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมะขามนี่แหละที่จะช่วยชีวิตเราได้
อืม อืม
หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มที่จะรับซื้อแล้วก็ขายมะขามแปรรูปมะขามบางส่วนมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
จนมีเงินเก็บเงินก้อนในปีถัดมาค่ะ
ครับ
อันนี้แหละหนูจึงคิดว่ามะขามอ่ะมันสร้างชีวิต
ครับ
เราอยากจะตั้งชื่อสวนของเราว่าเป็นสวนสร้างชีวิต
อ๋อ อ๋อเพราะว่าโดนมาก่อน
ใช่ค่ะ
เลยสร้างชีวิตกลับมาได้ด้วยมะขามกลายเป็นสวนมะขามสร้างชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกๆอะก่อนที่จะมาทำสวนมะขามที่พิษณุโลกที่อำเภอวังทองทำที่ไหนมาก่อน
เดิมทีเนี่ยมีบ้านอยู่อีกที่หนึ่งก็คืออำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อโอเค
ค่ะเราก็ขนมะขามจากพิษณุโลกซึ่งสวนเราอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
ครับ
ขนมะขามของเราอะค่ะไปแปรรูป
อืม ครับ
กึ่งสำเร็จรูปเนาะไปแปรรูปไปปอก
อืม
เปลือกเพื่อจะทำมะขามแช่อิ่มอยู่ที่หล่มเก่าค่ะ
อืม
แต่มีปัญหาตรงที่ว่าพื้นที่บ้านที่อำเภอหล่มเก่ามันแคบ
ครับ
ค่ะเราก็เลยย้ายฐานการผลิตของเราอะมาอยู่ใกล้ๆสวน
โอ้มี แหมมีย้ายฐานการผลิตทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโอเค
<laughs> ค่ะย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะอยู่ใกล้ๆสวนแล้วก็ใกล้ๆเครือข่ายของพี่น้องที่ทำ
อ๋อ
สวนมะขามด้วยกันที่พิษณุโลก
แสดงว่ามีพี่น้องอยู่บริเวณอำเภอวังทองพิษณุโลก
ค่ะ
อืม
ก็จะประกอบอาชีพคล้ายๆกันก็คือปลูกมะขามค่ะ
อืม อืมแล้วตรงเนี้ยที่พิษณุโลกเนี่ยกี่ไร่ที่ปลูกมะขาม
ที่พิษณุโลกส่วนตัวของแฟนนะคะจะมีอยู่13ไร่ค่ะ
เออๆอ๋ออันนี้เป็นที่ของแฟน
ใช่ค่ะ
อ๋อมี
เป็นที่ของมรดกฝั่งของพ่อแม่แฟนใช่ค่ะ
ได้มรดก อ๋อได้มรดกมา10กว่าไร่แล้วมาปลูกมะขามเขามีปลูกก่อนอยู่แล้วไหม
ค่ะ จริงๆแล้วเป็นที่ยังไม่เป็นสวนมะขาม
เป็นสวนอะไรก่อนเหรอ
เป็นที่ป่าเต็งป่าเขาทำเกี่ยวกับมันสำปะหลัง
โอ้โฮ อืม อื
มาก่อนค่ะ
มๆๆๆ
แล้วก็ พ่อแม่ของแฟนเนี่ยก็ริเริ่ม
อืม
นำกล้าพันธุ์จากที่ลมเก่า
อ๋อโอเค
ค่ะมาปลูกที่สวน
อ๋อก็ปลูกมะขามเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ก็ ยาวมาถึงรุ่นเรารุ่นแฟนเราที่มาทำรับช่วงต่อ
ใช่ค่ะ
อืม ที่นี่สวนเนี่ย มะขามที่ปลูกคือมะขามหวานมะขามเปรี้ยวมีพันธุ์ไหมมันเป็นพันธุ์อะไรไหม
มีค่ะมีสายพันธุ์ก็คือบริเวณของสวนเรา13 ไร่เนี่ยนะคะ
อืม อืม
รอบๆบริเวณสวนเนี่ยเราจะปลูกเป็นพันธุ์มะขามเปรี้ยวยักษ์
อืม เออ
พันธุ์มะขามเปรี้ยวยักษ์หรือว่าบางที่อาจจะเรียกว่าพันธุ์กระดานค่ะ
อา อือๆๆ
อันนี้จะแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่ม
อืม
หรือว่าเอามาทำเป็นมะขามเปียกเนื้อล้วนจะฝักใหญ่มาก
อืม อืม
สถิติที่เราเคยทำของปีนี้ก็คือ4ฝัก1กิโล
อืมแล้ว มะขามหวานนะเห็นบอกมะขามหวานรายได้ดีเมื่อกี้เห็นบอกว่าอะไรนะทำแค่เดือนเดียวได้ตั้ง400,000กว่าแล้วทำไมปลูกมะขามเปรี้ยวด้วยอะ
อ๋ออันที่บอกว่า400,000กว่านี่คือเป็นฝักดิบของมะขามเปรี้ยว
อ้าวเหรอ
ที่เอาไปทำมะขามแช่อิ่ม
อู้
อันนี้จะน้ำหนักต่อเข่งจะอยู่ที่เกือบ60กิโล
ครับได้
ต่อ 1เข่งอันนี้มะขาม
หนึ่ง เกือบ60กิโลได้กี่บาท
60กิโลอันนี้จะเป็นมะขามเปรี้ยวกระดานฝักดิบตอนนั้นเขารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ20บาท
อืม อืม
ค่ะ
20 บาท60กิโล
ค่ะ
พันพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ1,000 กว่าบาทอันนี้เป็นฝักดิบนะคะน้ำหนักเขาเยอะ
ครับ อืม
แต่ถ้าพูดถึงมะขามหวานที่สวนของเราเนี่ย
ครับ
เราจะปลูกมะขามหวานนะตรงกลางบริเวณสวนหลังจากที่รอบๆเราปลูกเป็น
เป็นไรเป็น
มะขามเปรี้ยวยักษ์
ให้มะขามหวานเป็นไข่แดง
ใช่ค่ะมะขามเปรี้ยวยักษ์จะอยู่รอบๆนอก
อืมอืม
แล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีโซนค่ะโซนมะขามพันธุ์สีชมพู สายพันธุ์สีชมพู
อา อั นนี้พอจะรู้จัก
ค่ะ
พันธุ์สีชมพู
สายพันธุ์สีทองค่ะ
อาสีเทาก็พอจะรู้จัก
สายพันธุ์ขันตี
อาขันตีก็พอจะรู้จัก
สายพันธุ์ประกายเพชร
อันนี้จะไม่ค่อยแล้ว
สายพันธุ์ประกายเพชรอันเนี้ย ผลตอบรับเฉพาะปีนี้นะคะค่อนข้างดีเลย
อือฮึ อืม
ราคาค่อนข้างสูงจะอยู่กิโลกรัมละ150บาทอันนี้เป็นราคาจากชาวสวนขายให้กับผู้บริโภคเลย
อืม อืม พันธุ์อันไหนขายดีที่สุดราคาแพงที่สุด
ขายดีที่สุดแล้วผู้บริโภคกำลังยอมรับตอนนี้
อืม
เป็นประกายเพชรค่ะที่ชูมาเด่นๆเลย
อ๋อ ไอ้ที่พี่ไม่ค่อยจะรู้จักเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเป็นสายพันธุ์ใหม่ผสมกันระหว่างประกายทอง
อ๋อมันเป็นพันธุ์ผสม
กับสีทองค่ะใช่เป็นพันธุ์ผสม
อ๋อ ถึงว่าไม่เคยรู้จักรู้จักแต่ไอ้อะไรขันตี
สีชมพูสีทองใช่ไหมคะ
สีชมพูสีทองไอ้ประกายอะไรประกายเพชร
ประกายเพชรค่ะ
เพิ่งจะมาเคยได้ยินเนี่ยนะไม่เคยรู้จักโอเค
<chuckles> ประกายเพชรเขาจะฝักใหญ่เนื้อเยอะ
อืมอืม
ถ้าเป็นตอนที่เป็นมะขามขาหมู
ครับเออๆ
มะขามขาหมูอันเนี้ยจะรสชาติเขาจะเหมือนแอปเปิลเลย
อร่อยนะอร่อยนะมะขามขาหมูอร่อยนะเออถ้าเป็นขาหมูนะอันนี้ไอ้ประกายเพชรนี่ไม่เคยกินนะแต่เคยกินพวกขันตีพวกอะไรพวกนี้นะที่มันเป็นหมูนะเขาเรียกหมูใช่ไหมหมู
อร่อยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมะขามเหิมบางที่ก็เรียกว่ามะขามเหิม
เออๆเหิม เหิมเหิม
<chuckles> ใช่ค่ะ
ภาษาอะไรภาษาลม
ภาษาหล่มก็เรียกว่ามะขามเหิม
มะขามเหิม
ภาษาเหนือก็มะขามเกิ้ม
เออมะขามเกิ้มเออคน
ค่ะคนไทยก็
อืม
ขาหมู
ขาหมูเอออร่อยอร่อยพี่ชอบแล้วปลูกมะขามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยวเคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมตรงเนี้ยมันมีพันธุ์อะไรบ้างสายพันธุ์อะไรบ้าง
ค่ะ สายพันธุ์อันนี้จะเป็นมะขามหวานนะคะ
อันนี้พันธุ์อะไรมะขามหวาน
โค้งๆแบบนี้จะเป็นพันธุ์สีทองค่ะ
สีทอง
ค่ะ จะเป็นพันธุ์สีทอง
แล้วอันเนี้ย
รสชาติหวาน อันนี้ยาวๆตรงๆแบบนี้จะเป็นสายพันธุ์สีชมพูค่ะ รสชาติเขาจะค่อนข้างหวานอมเปรี้ยว อันนี้จะเป็นมะขามสีทองค่ะ
อันนั้นนะสีทอง เหมาะกับไปทำอะไรกินสด
กินสดๆอร่อยค่ะ หรือว่าในรูปแบบของมะขามคุกก็สามารถเอาไปทำได้ค่ะ มะขามสีทอง
แต่มันจะหวานไปไหมเพราะว่าอันนี้มันก็หวานอยู่แล้วเจอน้ำตาลเจออะไรเข้าไปมันก็จะหวาน
มันจะเป็นผลพลอยได้ของมะขามที่เกิดการเสียหายอย่างเช่นแตกอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะเอาไปแกะเปลือกออกแล้วก็เอาไปทำเป็นมะขามคุกค่ะ
อ๋อ มันแสดงว่ามันไม่ได้มาตรฐาน ด้วยมันไม่สวย
ค่ะคือ ใช่ค่ะ เปลือกรูปร่างภายนอกเขาไม่สวย เพียงแต่ว่าข้างในเขาดีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันเนี้ยเนี่ยเห็นแบนๆยาวๆเนี่ยแบนๆยาวๆ
อันนี้จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์หรือว่ามะขามกระดานนั่นแหละค่ะ
อ๋อไอเนี่ยที่เอาไปทำแช่อิ่ม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ จะฝักใหญ่ๆนี่ตอนถ้าเขาดิบอยู่เนี่ยค่ะสถิติที่เขาเคยทำได้ก็คือ4ฝัก
อืม อืม
1กิโลนะคะ
อืมโห
4ฝัก1กิโลค่ะ
สี่ฝัก1 กิโล
ใช่ค่ะ
ไอ้ปลูกรวมๆกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีทองประกายเพชรสีชมพูขันตีมันไม่กลายพันธุ์เหรอปลูกด้วยกันเนี่ย
ของเรานี่จะไม่กลายพันธุ์ค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยได้สายพันธุ์ที่แน่นอนเรียกว่าเป็นสายพันธุ์แท้เนาะ
อืม อืม
ซึ่งเกิดจากการทาบกิ่ง
อืม
แล้วนำมาขยายพันธุ์นะคะ
อืม
การกลายพันธุ์เนี่ยเขาอาจจะเกิดจากการนำมาเพาะเม็ด หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่เขาเนี่ยดูแล การดูแลต้นมะขามไม่ดีพอ
อืม อืม
ค่ะ ไม่เอาผลผลิตออกจากต้นให้หมดในช่วงฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ทำให้มะขามเนี่ยหลงฤดูกาล จึงทำให้เกิดการกลายพันธุ์ค่ะ
อืม อ๋อโอเคโอเคแล้วการดูแลเรื่องโรคเรื่องแมลงนี่แหละครับของสวนมะขามหวาน ทำยังไงบ้างน้อง
มะขามเนี่ยเป็นพืชที่ดูแลง่ายมากค่ะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าทนแล้งด้วยค่ะ
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าเขามีศัตรูพืชที่รบกวนอันนี้เราก็จะอาจจะใช้พวกสารเคมีเข้ามาช่วยด้วยค่ะ
อืมต้องใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กำจัดโรคแมลง
ใช่ค่ะ
ศัตรูพืชเนาะ
ใช้ในส่วนของสารเคมีด้วย
อา
สารชีวพันธุ์ต่างๆด้วยค่ะ
อ๋อผสมผสาน
ค่ะ
แล้วเรื่อง GAP ล่ะครับเราจำเป็นจะต้องสวนมะขามหวานเนี่ยมันจะต้องเป็น GAP ด้วยไหม
แน่นอนค่ะ ตอนนี้เรากำลังผลักดันให้ทางสวนของเราแล้วก็ลูกขายเนี่ยค่ะ
อืม
ให้ได้รับมาตรฐาน GAP
อืม
เพื่อที่จะได้การันตีคุณภาพผลผลิตของเราค่ะ
มะขามหวานเนี่ย มันก็ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจเนาะเวลาเรื่องของราคาเนี่ยมันเหมือนกับพืชเศรษฐกิจไหมเช่นทุเรียน มังคุดอะไรเงี้ยราคาจะตกเหมือนกันอย่างเขาไหมครับ
จากประสบการณ์ที่หนูทำการค้ามะขามมาเนี่ยนะคะ
อืม
มะขามค่อนข้างที่จะมีราคาดีในทุกๆปีค่ะ
อืม
ยิ่งถ้าเราทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยออกก่อน
อืม
ที่จะถึงฤดูกาลได้เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นข้อสำคัญเลยว่าเราจะได้ราคาที่สูง
อืม
กว่าท้องตลาดอย่างแน่นอน
อืม ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญแล้วเกษตรกรส่วนใหญ่เลยปลูกได้ขายไม่เป็น
ค่ะ
วิธีการมีช่องทางในการขายยังไงของน้องใบเตย
ค่ะเราต้องปูพื้นฐานจากการดูแลรักษา
อืม
ต้นมะขามให้มันออกผลผลิตก่อนในช่วงฤดูอย่างเช่นถ้าสมมติแช่อิ่ม
อืม
ปกติถ้าไม่มีการเร่งให้ออกผลผลิตเนี่ยเขาจะทำได้ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาแต่ถ้าเรามีการบำรุงดูแลรักษาเป็นอย่างดีเร่งให้เขาออกผลผลิตก่อนเนี่ยเขาจะออกในช่วงประมาณปลายเดือนกันยาหรือตุลา
อืม อือฮึ อืม อืม
ทำให้เขาได้ราคาดีแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการขายเนี่ยค่ะ
อืม อืม
พยายามที่จะแนะนำให้เกษตรกรเนี่ย หาช่องทางในการขายอื่นๆนอกจากที่จะเอาไปขายให้กับทางโรงงานอย่างเดียว
อืม
สามารถเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของการแปรรูป
อืม
เบื้องต้นให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ
โอเคก็ได้ความรู้จากน้องใบเตยเป็นอย่างดีเลยเนาะ ชาวสวนไม่ว่าจะเป็นทำมะขามหวานหรือสวนอื่นนะครับเอาแนวความคิดนี้ไปใช้ได้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเทปหน้าเนาะสำหรับเทปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนพักเบรกแป๊บนึงนะครับก็สมกับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่จริงๆนะครับ
ค่ะ
ผลิตก็เก่งขายก็เก่งที่ฟังทั้งหมดนี้ถือว่ายังไม่หมดนะครับแล้วเราไปพบกันใหม่ในตอนหน้ากับน้องใบเตยต่อนะครับรับรองว่าสนุกแน่ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ